สวัสดีครับ พบกับลุงชัยรายงานราคาขายส่งพืชผักประจำวัน ซึ่งเป็นราคากลางที่ใช้เป็นเกณฑ์กลางกำหนดราคาจากตลาดกลางสินค้าเกษตรชั้นนำ เพื่อนๆชาวเกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้าสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนการเพาะปลูกและ ต่อรองหรือกำหนดราคาพืชผัก เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสหรือประสบกับการขาดทุน ข้อมูลที่นำมาลงเป็นเพียงการแบ่งปันเท่านั้นไม่ได้ต้องการชี้นำตลาดแต่อย่างใด ท่านใดไม่มีเวลาตรวจสอบราคาด้วยตัวเองก็โปรดกดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลก่อนใคร มารับฟังกันได้เลยครับ ราคากลางขายส่งประจำวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2564 มีดังนี้ ผักทั่วไป กระเจี๊ยบเขียว 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำดอกขาว 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง กระหล่ำปลีม่วง 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำปลีเขียว 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุยช่ายขาว 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุยช่ายดอก 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นฉ่าย 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดฝักอ่อน 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้น 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น คะน้ายอด 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น คะน้าฮ่องกง 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ชะอมถุง 18 บาทต่อกรัมราคาปรับขึ้น ถั่วฝักยาว 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วพู 30 บาท ขออภัยครับ 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ถั่วลันเตาหวานนอก 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น บวบงู 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบหอม 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยม 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกระเฉด 12 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งดอก 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกวางตุ้งธรรมดา 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกวางตุ้งไต้หวัน 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุย 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกาดหอม 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหัวไชเท้า 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักขมจีน 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักบุ้งจีน 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งไทย 6 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักเขียวอ่อน 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีน 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะละกอดิบ 8 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือบัวลอย 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือพวง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือม่วง 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือยาว 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือลิง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเขียวเสวย 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะเขือเทศผลใหญ่ 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือเทศราชินี 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศสีดา 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเปราะ 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะเขือเหลือง 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือไข่เต่า 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดมะพร้าว 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกน้ำเต้า 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง สายบัว 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง หน่อไม้ปี๊บ 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง หน่อไม้ฝรั่ง 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดนางฟ้า 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดนางรม 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดฟาง 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดหอมสด 160 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดหูหนู 46 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดแพ็ค 12 บาทต่อแพ็คราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขะแหนงคะน้า 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงกวา 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงร้าน 17 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมอ่อน 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ไหลบัว 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรส กระชายซอย 35 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัว 36 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวด 65 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นขาวปอก 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นขาวไม่ปอก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นเหลือง 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงซอย 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงอ่อน 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงแก่ 44 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าอ่อน 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าแก่ 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้ 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นหอม 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ผักชีฝรั่ง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีลาว 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทย 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง พริกกะเหรี่ยง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูคลองท่อ 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูยอดสน 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนเล็ก 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนใหญ่ 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง พริกจินดาเขียว 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกจินดาแดง 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกชี้ฟ้าเขียว 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกมัน 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียว 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกหยวก 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกเหลือง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อน 130 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะขามเปียกแกะเมล็ด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์กลาง 1 บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์เล็ก 50 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่ 2 บาท 30 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูด 50 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเจี๊ยบ 8 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกะเพรา 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกุยช่าย 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบสะระแหน่ 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลัก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพา 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักพื้นบ้าน ดอกขี้เหล็ก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกสลิด 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกหอม 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ดอกแค 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกสโหน80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งนา 2 บาท 50 สตางค์ต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักหวานป่า 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักมะรุม 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดตำลึง 5 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดมะขามอ่อน 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง สตอร้อยละ 900 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หัวปลีหัว 7 บาทต่อหัวราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดภูฐานดอกใหญ่ 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ใบบัวบก 5 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบพลู 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบยะนาง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบเตย 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักพืชไร่ ข้าวโพดข้าวเหนียว 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานปอกเปลือก 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือก 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วลิสง 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็ก 8 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่ 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะพร้าวน้ำหอม 34 บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศ 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มันแก้ว 7 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มันไข่ 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เผือกหอม 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมกินนารี 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แตงโมซอนย่า 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมตอร์ปิโด 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงไทย 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แห้ว 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น จบการรายงานราคากลางราคาขายส่งพืชผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ